สำหรับลูกค้าท่านใดนะที่ติดตั้งระบบ
การ
off-grid ไปแล้ว เราต้องการที่จะเพิ่มนะในส่วนของมิเตอร์นะครับ เพื่อที่จะดูว่าผลิตได้เท่าไหร่นะครับ เราสามารถติดตั้งอินตัวมิเตอร์ดิจิตอลตัวนี้เพิ่มเติมได้นะครับ ตอนนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับ เริ่มต้นจากพัดลม นะครับ อ่ะอย่างในตอนนี้นะครับพัดลมตัวนี้นะครับอ่าก็จะกิน ใช้พลังงานนะครับเนี่ยภาพรวมนะครับจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองห้า แอมป์เท่านั้นเองนะครับ ก็น้อยมากๆนะครับ หรือประมาณ หกสิบ วัตต์นะครับ เราก็จะเห็นได้เลยนะครับ พอถ้าเราอยากจะรู้ว่าใช้พลังงานทั้งหมดกี่หน่วยนะครับ มันก็จะมาดูที่ตรงนี้ได้นะครับ โอเคครับ นะต่อไปนะครับเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูของไดร์เป่าผมนะครับไดร์เป่าผม หนึ่งพันสี่ร้อยวัตต์โอเคครับเรามาดู นะครับ นี่ครับ พันสี่ร้อยวัตต์นี่นะครับเป็นที่ห้า ตัวนี้พลังงานจริงที่กินอยู่ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า วัตต์นะครับ หรือว่าง่ายๆก็จะเป็น หนึ่งจุดสอง หน่วยนะครับ ต่อชั่วโมงนะครับ ตอนนี้บิลก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ จำนวนหน่วยพลังงานก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับหลังจากที่มีการใช้งาน ปิดก็จะหยุดนะครับ ในส่วนของตัว
Protector
โวลต์ตัวนี้นะครับ ก็จะกินกระแสอยู่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ โดยประมาณผมนะครับ ทดสอบให้ดู นี่ครับ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ ปิดนะครับ ไดร้อนนะครับ ตัวนี้เคลมไว้ว่าอยู่ที่ สองพัน วัตต์นะครับ ครับ ครับ สองพัน วัตต์ นี่ครับหน่วยจำนวนหน่วยที่ใช้งานนะครับ สว่านก็ใช้ได้นะครับ ก็ใช้ได้หมด นี่นะครับ นี่เป็นโรตารี่นะครับสว่านโรตารี่ โอเคครับก็สำหรับใครที่ต้องการเพิ่มแล้วก็ต้องการจะรู้ว่าเราใช้พลังงานไปทั้งหมดกี่หน่วยนะครับ ตรงนี้จะบอกอยู่นะครับว่าเป็น กิโลวัตต์อาวนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ไปแค่ ศูนย์จุด ศูนย์ สอง กิโลวัตต์เท่านั้นเองนะครับ ก็ยังไม่ยังไม่ถึงหนึ่งกิโลวัตต์เลยนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะมี Wi-Fi นะครับ สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับ เจ็ด ศูนย์ ได้นะครับก็
สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจที่จะให้เราทางเราประกอบให้นะครับ ก็เราก็ใช้ในส่วนของตู้เหล็กนะครับ เค เจ แอล นะครับ แล้วก็ประกอบให้นะครับ ลักษณะนี้ใส่ terminal ให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะจัดส่งให้ครับ ส่งฟรี ขอบคุณครับ